สวัสดีครับ วันนี้รายการอาคันตุกะขอนำเสนอเผยแพร่และขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพื้นที่จังหวัดสกลนคร
อาคันตุกะ แอวไหนใครไปแอวไหน อาคันตุกะ ไปใสเจ้าสิไปใส อาคันตุกะ ไปไหนนุ่ยอยากไปไหน ไปด้วยไปด้วย อาคันตุกะ ไปไหนครับ เดี๋ยวผมพาไป อาคันตุกะ ตูกาตูกาตูกา
ไปเปล่า
สนับสนุนโดย
สำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงาน กปร
องคมนตรีติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในเขตพื้นที่จังหวัดสกลนคร
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช โดยสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบ ได้จัดตั้งโครงการพัฒนาและฟื้นฟูสภาพป่า พื้นที่โครงการป่ารักน้ำ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ บ้านถ้ำติ้ว จังหวัดสกลนคร เพื่อดำเนินการอนุรักษ์ ฟื้นฟู ทรัพยากรป่าไม้ ให้คงความอุดมสมบูรณ์ สามารถเอื้อประโยชน์แก่ทุกภาคส่วน ได้อย่างยั่งยืนตลอดไป ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิต และให้ราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีการกินดีอยู่ดีตามสมควร โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการดำเนินชีวิต ปัญหาการทำลายทรัพยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อม จะได้หมดไปจากพื้นที่ และยังคงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า ให้มีน้ำในลำห้วยลำธารทุกสาย หล่อเลี้ยงอ่างเก็บน้ำหลายแห่ง ให้มีน้ำไว้ใช้ อย่างเพียงพอตลอดทั้งปีและตลอดไป
ในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ
โครงการพัฒนาและฟื้นฟูสภาพป่า พื้นที่โครงการป่ารักน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ บ้านถ้ำติ้ว จังหวัดสกลนคร ได้รับแผนปฏิบัติงานและแผนการใช้จ่ายเงินประจำปีงบประมาณ พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปร เพื่อใช้ในการดำเนินงานในกิจกรรมต่างๆ ประกอบด้วย กิจกรรมฝึกอบรม กิจกรรมปลูกฟื้นฟูเสริมป่าต้นน้ำ กิจกรรมการสร้างฝายต้นน้ำแบบผสมผสาน ฝายต้นน้ำแบบกึ่งถาวร และฝายต้นน้ำแบบถาวร ทั้งนี้ทุกโครงการได้ปฏิบัติงานตามแผนเสร็จสิ้นแล้ว
ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ
ในพื้นที่แห่งนี้นะครับซึ่งเป็นพื้นที่โครงการป่ารักน้ำแห่งแรกของประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งนะครับซึ่งกรมอุทยานเนี่ยจะน้อมนำแนวพระดำริเนี่ยมาใช้นะครับในการฟื้นฟูสภาพป่าที่ถูกทำลายให้กลับสู่สภาพดังเดิม โดยเน้นทั้งสภาพป่านะครับ โดยไม่ลืมเรื่องของ คนที่อยู่รอบพื้นที่ป่านะเราจะพัฒนาคุณภาพคุณภาพชีวิตนะครับของคนรอบพื้นที่ป่า สิบสอง หมู่บ้านเนี่ยให้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สัตว์ป่า ในการอนุรักษ์ พื้นที่ป่าที่เสื่อมโทรมให้กลับสู่สภาพดังเดิมนะครับ กรมอุทยานได้สำรวจพื้นที่ลำห้วยทั้งหมดนะครับว่า ลำห้วยไหนนะครับที่จะต้องฟื้นฟูนะครับมีการจัดสร้างฝาย ชั่วคราวฝายกึ่งถาวรตลอดจนฝายถาวรนะครับ บริเวณปาก ห้วยนะครับเพื่อไม่ให้ตะกอนลงไปทับถมยังอ่างนะครับอ่างจะสามารถสามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับส่งน้ำไปลงไปยังพื้นที่ได้นะครับสำหรับชุมชนเองเราได้ตั้งกลุ่มชุมชนนะครับโดยใช้การ ของกรมอุทยานนะครับสนับสนุนราษฎรเนี่ยมี มีอาชีพที่ถาวรนะครับแล้วก็ นำมาพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับส่งเสริมให้ราษฎรเนี่ยมีรายได้ที่พอกับค่าใช้จ่ายนะครับแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับโดยใช้วัสดุ ร่วมกับ การ ใช้ป่านะครับ ในปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า นะครับกรมอุทยานจะจะใช้พื้นที่นี้เป็นต้นแบบและขยายผลไปในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศนะครับเพื่อเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรตินะครับ แปดสิบสี่ พรรษาของสมเด็จพระนางเจ้านะครับซึ่งจะทำให้พื้นที่ป่าที่ถูกทำลายเนี่ยฟื้นคืนสู่สภาพป่าดังเดิมนะครับแล้วก็มี ประโยชน์ต่อราษฎรที่อยู่รอบพื้นที่ป่านะครับก็ จะทำให้โครงการต่างๆที่กรมอุทยานดำเนินการนั้นสำเร็จผลนะครับในระยะเวลาสามปีนะครับสำหรับในพื้นที่นี้เนี่ยเราได้กำหนดแผนชัดเจนว่าส่วนที่กิจกรรมที่เหลือนะครับในการฟื้นฟูสภาพป่าทั้งการปลูกป่านะครับการทำฝายตลอดจนพัฒนาคุณภาพชีวิตก็จะทำให้สำเร็จผลภายในสามปีโดยใช้งบประมาณของกรมอุทยานเองสำนักงานกปรเองตลอดจนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในการทำแผนร่วมกันนะครับซึ่งจะทำให้พื้นที่ป่านี้เป็นต้นแบบนะครับแล้วก็สำเร็จผลนำไปใช้ในพื้นที่อื่นๆที่มีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับก็จะส่งผลให้ราษฎรเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับตลอดไปครับ
ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้อง
อ่างเก็บน้ำห้วยหินชะแนนใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎร โรงเรียนบ้านกุดสกอย และโรงเรียนบ้านนาดี ตำบลโพธิไพศาล อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร ได้มีราษฎรบ้านโพนแพง ตำบลโพธิไพศาล อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร ได้ทูลเกล้าถวายฎีกา ว่าประสบปัญหาในการทำนา เนื่องจากฝนทิ้งช่วงและขาดแคลนน้ำ เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎร หมู่บ้านต่างๆ ณ โรงเรียนบ้านกุศกอย ตำบลโพธิไพศาล อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร ในการนี้ได้พระราชทานพระราชดำริให้กรมชลประทานทบทวนโครงการ และดำเนินการก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยก่อสร้างเป็นเขื่อนดินถมบดอัดแน่น ความยาวทำนบดิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า เมตร สูง สิบสาม เมตร ปริมาณน้ำที่ระดับเก็บกัก สิบสองจุดห้า ล้านลูกบาศก์เมตร พื้นที่ได้รับประโยชน์ประมาณ แปดพัน ไร่ เจ็ด หมู่บ้าน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ครัวเรือน
ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังม
ครับอ่างเก็บน้ำห้วยหินชะแนนใหญ่เนี่ยเกิดจาก
ี
พระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาท่านพระราชทานพระดำริให้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับหลังจากนั้นเนี่ย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถท่านก็พระราชทานพระดำริ ให้ก่อสร้างอีกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด กรมชลประทานดำเนินการสนองพระราชดำริ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยก่อสร้างเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับความจุ สิบสองจุดห้า ล้านลูกบาศก์เมตร สามารถช่วยเหลือพื้นที่เกษตรกร นะในตำบลโพธิไพศาลนะครับแล้วก็ตำบลข้างเคียง ได้จำนวนพื้นที่ถึง แปดพัน ไร่ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยอ่างเก็บน้ำหินชะแนนใหญ่เนี่ยเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญนะครับในในในตำบลโพธิไพศาลทำให้ราษฎรเนี่ยสามารถมี รายได้จากการทำข้าวนาปีนะครับจากการเลี้ยงสัตว์น้ำในอ่างหินชะแนนใหญ่นะครับและตลอดจนเป็นแหล่งน้ำที่ ใช้สำหรับอุปโภคบริโภคในภาวะที่บ้านเราขาดแคลนน้ำในปัจจุบันนี้ด้วยครับ อ่างเก็บน้ำห้วยอีนูนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ให้กับราษฎรจำนวน สิบเอ็ด รายนะครับที่ได้รับผลกระทบจากการสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยหวดที่อพยพมาแล้วก็ราษฎร สิบเอ็ด รายนี้เนี่ยอพยพมาแล้วพื้นที่อยู่บนพื้นที่สูง นะครับน้ำก็น้ำก็ไปไม่ค่อยถึงท่านก็พระราชทานอ่างเก็บน้ำและท่อส่งน้ำมาให้ แล้วก็ปัจจุบันนี้ราษฎรทั้ง สิบเอ็ด รายก็ได้รับน้ำนะครับได้รับน้ำที่ท่านพระราชทานให้สามารถจะทำประโยชน์ได้หลายอย่างเช่นปลูกมันสำปะหลังนะฮะปลูกมะเขือเทศปลูกพริกทำให้ความเป็นอยู่ในราษฎรนี้ดีขึ้น นอกจากจะ ช่วยในเรื่องของราษฎรแล้วเนี่ยอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ยังยังมาเติมอ่างข้างล่างนะครับเติมอ่างข้างล่างอีกเช่นอ่างเก็บน้ำห้วยทรายอ่างเก็บน้ำห้วยถ้ำเต่านะฮะซึ่งอยู่อยู่ข้างล่างซึ่งอันนี้เป็นพระราชอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่องอ่างพวงนะครับนะครับ ครับอ่างพวงเนี่ยคือพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานพระดำริไว้ให้กรมชลประทานพิจารณาเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่อยู่ด้านบนนะครับแล้วเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กๆอยู่ด้านล่างคอยช่วยเติมกันนะครับเวลาอ่างข้างบนอ่างข้างบนมีปริมาณน้ำมากแต่อ่างข้างล่างมีปริมาณน้ำน้อยอ่างพวงนี่ก็จะเติมไล่กันไปเรื่อยๆ ต่อพ่วงกันไปเรื่อยๆนะครับอ่างนี้ก็จะช่วยยังประโยชน์ให้กับเกษตรกรได้ได้ได้ขยายพื้นที่มากขึ้นนะครับได้ขยายพื้นที่มากขึ้นถ้าทำอ่างเดียวเนี่ยพื้นที่เราอาจจะได้จำกัดแต่ถ้าอ่างพวงหลายๆแห่งเนี่ยพื้นที่เกษตรกรที่เราจะใช้ประโยชน์ได้ก็จะก็จะก็จะมากขึ้นและอย่างหนึ่งก็เป็นการรักษาความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ป่าไม้ให้กับพื้นที่การเกษตรหรืออะไรต่างๆได้ด้วยครับ อันนี้ก็ต้อง ก็ต้องเรียนว่าเป็นเพราะพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเสด็จมาที่จังหวัดสกลนครตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ กว่าๆนะครับและท่านพระราชทานโครงการพระดำรินะครับโดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำเนี่ยร้อยกว่าอ่างด้วยกันทำให้มีน้ำเก็บไว้ใช้ในฤดูแล้งแล้วก็รักษาความชุ่มชื้นในพื้นที่ป่าไม้ทำให้อีสานเราเนี่ยเดี๋ยวนี้ดูไปไม่แล้งแล้วครับ นี่คือสิ่งที่ท่านพระราชทานไว้ให้พวกเราปัจจุบันเนี่ยจังหวัดสกลนครเนี่ยจังหวัดอื่นประกาศภัยพิบัติแล้งแล้วครับแต่เราของเรายังไม่ประกาศนะครับเนี่ยฮะเรามีอ่างเก็บน้ำโครงการพระดำริเนี่ยช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือให้มีมีความชุ่มชื้นในพื้นที่ป่าไม้ของเราด้วยครับ คือตอนนี้ชลประทานเนี่ยเราเราเน้นเรื่องการมีส่วนร่วมเรื่องเน้นเรื่องการมีส่วนร่วมเพราะเพราะว่าเราเล็งเห็นว่า เกษตรกรต้องเข้ามามีส่วนร่วมกับเราในการที่จะดูแลอ่างเก็บน้ำดูแลรักษาคูคลองมีความรู้สึกเป็นเจ้าของนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่าอ่างเก็บน้ำนี่เป็นของรัฐไม่ใช่อ่างเก็บน้ำนี่หรือคลองส่งน้ำนี่เป็นของรัฐนะฮะ สร้างสร้างจิตสำนึกให้เขาให้เขารู้สึกว่าเป็นเจ้าของนะฮะแล้วก็เกษตรกรเขาจะเข้ามาช่วยกันพัฒนานะครับอย่างเมื่อวานที่ องคมนตรีไปนะครับนะฮะเกษตรกรเขาก็ช่วยกันขุดลอกคูคลองดูแลรักษาแหล่งน้ำอันนี้ก็คือเราเน้นเรื่องการมีส่วนร่วมแล้วก็จะเกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงงาน โดยเฉพาะเรื่องพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อประโยชน์ของประชาชนของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับเป็นระยะเวลายาวนานมากนะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่ามีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยทั่วประเทศจำนวนมากนะครับเป็นหลายๆพันโครงการ ท่านทรงเป็นแบบอย่างให้กับข้าราชการนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่โดยเฉพาะกรมชลประทานนะครับโดยกรมชลประทานนะครับ กรมชลประทานเนี่ยได้ได้ได้พระเมตตาจากท่านนะครับในเรื่องของการวางแผนพัฒนาแหล่งน้ำนะครับปัจจุบันนี้เราก็อยากให้เยาวชนรุ่นหลังนะครับ ได้ติดตามหรือว่าได้ได้ได้เข้าไปดูนะครับว่าพระพระราชกรณียกิจของท่านเนี่ยที่ท่านทำไว้เนี่ยฮะตั้งแต่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ โดยเฉพาะจังหวัดสกลนครเนี่ยครับแล้วแล้วพวกเรานะฮะที่จะเป็นเยาวชนรุ่นหลังเนี่ยน่าจะเข้าไปศึกษาน่าจะเข้าไปสานต่อนะครับงานที่พระองค์ท่านพระราชทานไว้ให้เพื่อประโยชน์ของของพวกเราเองแล้วก็ประโยชน์ของประเทศชาติด้วยครับ
ขอบพระคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามรายการอาคันตุกะขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุข สุขภาพทั้งกายและใจแข็งแรงนะครับ รายการอาคันตุกะจะขออาสานำเสนอโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริให้คุณผู้ชมได้ชมกันต่อไปนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร